พี่น้องเพื่อนๆชาวโซเชียลนะครับวันนี้นะครับเสือเป๋งนะครับรู้สึกชีวิตสุดแสนมหัศจรรย์มากๆนะครับได้กลับมานะครับไหว้หลวงพ่อทองคำนะครับที่วัดไตรมิตรนะครับวิทยารามอีกครั้งนะครับในรอบสิบปีนะครับการมาเยือนวัดไตรมิตรครั้งนี้นะครับก็นะครับสิบปีผ่านไปนะครับก็เห็นนะครับว่าตึกราบ้านช่องรอบๆตัววัดนะครับได้มีการเจริญขึ้นมากนะครับแล้วก็ผู้คนรอบๆนี้ดูแล้วมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับวัดไตรมิตรนะครับอยู่ติดกับชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับหรือว่าเยาวราชนะครับห่างจากตัววัดไม่ไกลนะครับเราก็จะเห็นนะครับซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรตินะครับ อ่าข้างหลังนะครับ ที่เป็นแลนด์มาร์คนะครับของเยาวราชนะครับผม วัดไตรมิตรวิทยารามนะครับ มีหนึ่งใน unseen ไม่ใช่เพียง แค่ในประเทศไทยนะครับแต่เป็นหนึ่งใน unseen ของโลกนะครับที่ถูกบันทึกไว้ในสมุด Guinness Book of World Record นะครับนั่นก็คือที่นี่นะครับมีพระพุทธรูปนะครับ ที่ทำจากทองคำแท้นะครับที่ใหญ่ที่สุด ไม่เพียงแต่ในประเทศไทยแต่ในโลกนะครับนักวิทยาศาสตร์นะครับชาวต่างชาตินะครับเคยมานะครับศึกษานะครับแล้วก็นำไปพิสูจน์นะครับว่าตัวหลวงพ่อทองคำหรือว่าพระสุโขทัยไตรมิตรนะครับน่าจะนะครับสร้างขึ้นมาจากทองคำแท้นะครับประมาณยี่สิบเอ็ดล้านปอนด์นะครับ หรือราวๆประมาณสิบล้านกิโลนะครับเอาไปหาร หนึ่งพัน นะครับเราก็จะได้จำนวน จำนวนตันทองคำแท้บริสุทธิ์นะครับเป็นพระพุทธรูปทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ถ้ามองในแง่พุทธศิลป์นะครับจากการศึกษานะครับของนักประวัติศาสตร์ศิลป์นะครับ ทุกคนเห็น ลงกันหมดนะครับเห็นตกลงกันหมดว่านะครับ หลวงพ่อทองคำนะครับสร้างนะครับ ในศิลปะสมัยสุโขสุโขทัยนะครับหรือประมาณเมื่อหกร้อยถึงเจ็ดร้อยปีก่อนนะครับ อัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์ของศิลปะสุโขทัยนะครับพระพุทธรูปนะครับจะมีลีลา ลายเส้นลายเซ็นที่อ่อนน้อยอ่อนน้อมและปราณีต จุดนะครับ ผู้หญิงหรือสตรี เป็นคนปั้นนะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับผม คราวนี้นะครับสิ่งที่น่าพิศวงน่าสนใจเกี่ยวกับหลวงพ่อทองคำนะครับเพิ่งนะครับ คนไทยเรานะครับ เพิ่งค้นพบนะครับว่า หลวงพ่อทองคำนะครับทำมาจากทองคำแท้ในสมัยรัชกาลที่ห้านี่เองนะครับหรือประมาณร้อยกว่าปีนี่เองทั้งๆที่พระพุทธรูปนะครับมีอายุหกร้อยถึงเจ็ดร้อยปีเนื่องจากว่าในอดีตนะครับพระพุทธรูปหลวงพ่อทองคำนะครับถูกห่อหุ้มด้วยปูนนะครับ ผู้คนนะครับนักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่าการห่อหุ้มด้วยปูนนะครับน่าจะทำกันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับเนื่องจากว่าชาวสุโขทัยผู้สร้างหลวงพ่อทองคำนะครับ หลังจากที่อาณาจักรสุโขทัยเริ่มเสื่อมอำนาจลงนะครับและเราจะเห็นว่าอาณาจักรอยุธยาเริ่มตีแผ่อำนาจนะครับเข้ามาครอบคลุมอาณาจักรสุโขทัยเป็นไปได้ว่าพุทธศาสนิกชนชาวสุโขทัยนะครับ สร้างปูนไว้ หุ้มนะครับหลวงพ่อทองคำไว้เพื่อป้องกันนะครับชนชนอาณาจักรอื่นๆหรือชนอาณาจักรอยุธยานะครับผม ที่จะมานะครับ เอาทองคำนี้นะครับไปใช้นะครับหรือเป็นการปกป้องพุทธศิลป์พระพุทธศาสนานี้เองฉะนั้นหลังจากสุโขทัยลงมานะครับเราสันนิษฐานว่าตั้งแต่อยุธยาเรืองอำนาจมาสี่ร้อยกว่าปีนะครับพระพุทธรูปทองคำนะครับ ไม่ได้ถูกปรากฏ เนื้อแท้ข้างในให้ชาวอยุธยาได้เห็นนะครับแต่เพิ่งมาปรากฏนะครับ เป็นนะครับพระพุทธรูปทองคำตามเนื้อในจริงนะครับในสมัยรัชกาลที่ห้านี้เองเสียเป็นขออนุญาตอินเสิร์ตภาพนะครับให้พี่น้องได้ชมกันนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนะครับทางวัดไม่ยังไม่อนุญาตให้เข้าไปสักการะท่านนะครับผม การศึกษาทางประวัติศาสตร์นะครับ ค้นพบว่านะครับในสมัยนะครับ รัชกาลที่หนึ่งพระบาทสมสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับได้ทรงนะครับสถาปนากรุงเทพนะครับพร้อมกับราชวงศ์จักรีขึ้นนะครับท่านก็ คงนะครับมีนะครับ พระกระแสอยากที่จะสร้างบารมีนะครับให้กับกรุงเทพซึ่งเป็นกรุงใหม่นะครับแล้วก็ให้กับราชวงศ์ใหม่ของตนเองนะครับเลยมีพระราชกระแสรับสั่งนะครับให้มีการนำพระพุทธรูปสำคัญสำคัญตามหัวเมืองต่างๆนะครับมาไว้นะครับมาบรรจุ ที่กรุงเทพนะครับและเชื่อว่าในเวลานั้นเองนะครับ หลวงพ่อทองคำนะครับซึ่งยังมีปูนนะครับ โปะอยู่นะครับได้ถูกย้ายนะครับมานะครับ ที่วัดนะครับ วัด ถ้าผมจำชื่อผิดผมกราบขออภัยน่าจะวัดชื่อวัดไกรไกรสอนนะครับแถวบางคอแหลมนะครับ และ ในสมัยรัชกาลที่สามนะครับได้ วัดนะครับ ที่ วัดไกรสอนนะครับเริ่มนะครับกลายเป็นวัดร้างบวกกับพื้นที่นะครับต้องนะครับนำมาใช้นะครับเกี่ยวกับการทำธุรกิจเกี่ยวกับบริษัท East Asiatic นะครับเลยมีนะครับพระกระแส รับสั่งให้ย้ายนะครับมาที่วัดแห่งนี้วัดไตรมิตรแห่งนี้ซึ่งเดิมทีนะครับชื่อวัดสามจีนนะครับเพราะเชื่อกันว่านะครับผู้ริเริ่มนะครับอุปถัมภ์ก่อตั้งวัดแห่งนี้นะครับเป็นชาวจีนสามคนนะครับอย่างที่เสี่ยเป๋งเรียนนะครับว่า บริเวณวัดไตรมิตรวิทยารามนะครับอยู่ในชุมชนจีนอยู่ในชุมชนจีนเยาวราชนะครับฉะนั้นจะไม่แปลกเลยถ้าผู้อุปถัมภ์นะครับชุดแรกจะเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับแล้วในขณะนั้นเองในการนะครับย้ายนะครับ หลวงพ่อทองคำนะครับมาที่นี่ที่วัดสามจีนหรือว่าวัดไตรมิตรนะครับไตรก็คือสามมิตรก็คือเพื่อนหรือวัดสามจีนนี่เองนะครับได้นะครับมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นทำให้การเคลื่อนย้ายนะครับของหลวงพ่อทองคำปูนได้แตกออกและเจ้าอาวาสได้เห็นเนื้อในที่เป็นทองคำแท้นะครับ เผยนะครับเผย Amazing Unseen Thailand ขึ้นมาว่าตลอดระยะเวลา สี่ร้อย กว่าปี ห้าร้อย ปีนะครับจากอยุธยานะครับมาถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับไม่มีใครทราบมาก่อนว่าหลวงพ่อทองคำนะครับเนื้อในแท้ เป็นทองคำบริสุทธิ์พระพุทธรูปทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับซึ่งเป็นนะครับปริศนาธรรมนะครับจากชาวสุโขทัยที่ตกมาถึงปัจจุบันว่าทำไมนะครับพวกเขาถึงต้องการที่จะหลบตาผู้คนในสมัยต่อๆมานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดวันนี้มหัศจรรย์ชีวิตท่องเที่ยวประเทศไทยเสี่ยเป๋งก็พาเพื่อนๆสักการะแล้วก็ลาไปก่อนแค่นี้นะครับสวัสดีครับ